มหาวานิชชาดก สวัสดีครับน้องๆทุกคนเป็นยังไงบ้างครับจากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับอารามทูสกชาดกหรือลิงรดน้ำต้นไม้ไปแล้วที่แฝงข้อคิดเกี่ยวกับการคิดและการกระทำที่ไม่เป็นประโยชน์ย่อมก่อให้เกิดความเสียหาย น้องๆครับมาวันนี้เราจะได้มารู้จักกับมหาวณิชชาดกเป็นชาดกอีกเรื่องหนึ่งเรามาดูกันนะครับว่าข้อคิดชาดกเรื่องนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างมาติดตามกันได้เลยครับ ในนิทานชาดกเรื่องมหาวานิชชาดก ชาดกนี้มีต้นเหตุมาจากพวกพ่อค้าที่มีความโลภมากจนตัวตาย พระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าถึงเรื่องอดีตให้ฟังว่า เมื่อครั้งพุทธกาล ณ เมืองสาวัตถี มีกลุ่มพ่อค้าได้ร่วมหุ้นกันเพื่อนำของไปขายต่างเมืองจึงได้เดินทางไปกับเกวียนห้าร้อยเล่ม โดยแต่งตั้งพ่อค้าผู้มีปัญญาคนหนึ่งเป็นหัวหน้ากองเกวียนในการเดินทาง เมื่อเดินทางเข้าไปในป่าสักพัก ไม่สามารถกำหนดทิศได้ กลุ่มพ่อค้าจึงหลงทางอยู่ในป่า ทำให้น้ำและอาหารที่เตรียมไว้ค่อยๆหมดไป ขบวนเกวียนได้วกวนอยู่ในป่าจนมาถึงต้นไทรต้นหนึ่ง ซึ่งมีพญานาคอาศัยอยู่จึงได้ชวนกันไปพักร่มเงาเพื่อคิดหาทางไปต่อ เมื่อพากันไปนั่งที่โคนต้นไทรพ่อค้าคนหนึ่งรู้สึกว่าที่โคนต้นไม้เหมือนมีน้ำเก็บอยู่จึงได้ช่วยกันตัดกิ่งทางตะวันออกปรากฏว่ามีน้ำออกมาให้อาบและต่างพากันดื่มกินอย่างสบายใจ กลุ่มพ่อค้าคิดว่าเมื่อตัดกิ่งทางตะวันออกแล้วมีน้ำไหลออกมาก็ลองตัดกิ่งทางทิศใต้ดูว่าจะมีสิ่งใดออกมาบ้าง เมื่อตัดกิ่งทางทิศใต้ปรากฏว่ามีอาหารรสเลิศต่างๆออกมาจากกิ่ง พ่อค้าต่างดีใจและพากันกินอย่างเอร็ดอร่อย แล้วกลุ่มพ่อค้าก็พากันคิดว่าลองไปตัดกิ่งทางทิศตะวันตกอีกว่ามีอะไรอีกบ้าง เมื่อตัดกิ่งทางทิศตะวันตก ทันใดนั้นก็ปรากฏเหล่าสตรีแต่งตัวงดงามออกมาจากกิ่งนั้น พวกพ่อค้าต่างพากันรื่นรม ยินดีกับสตรีเหล่านั้นอย่างมีความสุข และกลุ่มพ่อค้าโลภมากจึงพากันไปตัดกิ่งทางเหนือ ปรากฏก็มีแก้วแหวนเงินทองของมีค่าต่างๆไหลออกมามากมาย ทั้งหมดช่วยกันนำแก้วแหวนเงินทองที่ไหลออกมานั้นขึ้นกองเกวียนไปทั้งหมด กลุ่มพ่อค้าโลภมากเมื่อตัดกิ่งต้นไม้ครบทั้งสี่ทิศ ต่างมีความคิดว่า ขนาดพวกเราตัดแค่กิ่งยังได้ของมากมายตามที่เราปรารถนา เราน่าจะโค่นต้นไทร น่าจะได้สมบัติอีกมหาศาลเลย ทันใดนั้น นายกองเกวียนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มพ่อค้าก็ได้เข้ามาเตือนว่า ต้นไม้ต้นนี้ได้มอบทุกอย่างที่ท่านต้องการ ท่านอย่าโค่นต้นไม้ต้นนี้เลย กลุ่มพ่อค้าได้ถูกความโลภครอบงำ ต่างไม่สนใจถ้อยคำของหัวหน้ากองเกวียน ได้นำขวานมาฟันที่ต้นไม้ และทำให้พระยานาคราชหรือพญานาคที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ต้นนี้ออกมาด้วยความโกรธที่กลุ่มพวกพ่อค้าไม่รู้จักบุญคุณของเรา จึงได้สั่งทหารนาคออกมาฆ่ากลุ่มพ่อค้าที่มีความโลภเหล่านี้ให้หมดสิ้น ยกเว้นแต่หัวหน้ากองเกวียน พระยานาคราชได้ไว้ชีวิตและยกทรัพย์สมบัติจำนวนห้าร้อยเล่มเกวียนให้กับหัวหน้ากองเกวียนผู้นี้กลับไปยังเมืองสาวัตถีอีกด้วย ก็เพราะหัวหน้ากองเกวียนผู้นี้มีความประมาณตน รู้จักเพียงพอไม่หลงไปกับความโลภของพวกกลุ่มพ่อค้านั่นเอง เพราะเหตุดังกล่าวนี้ ผู้มีสติปัญญาและรู้จักยับยั้งชั่งใจ เมื่อพิจารณาถึงประโยชน์ของตน ไม่ตกอยู่ในอำนาจของความโลภ และมีสติ ก็ย่อมสามารถบรรลุความสำเร็จได้ด้วยดี พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่า พระยานาคราชในครั้งนั้นกลับชาติมาเกิดเป็นพระสารีบุตรในเวลานี้ ส่วนหัวหน้าพ่อค้ากองเกวียนผู้ไม่ตกอยู่ในอำนาจความโลภและมีความกตัญญูรู้คุณในครั้งนั้น ก็คือเราในเวลานี้ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ สำหรับเรื่องมหาวานิชชาดก หรือพ่อค้ากองเกวียน ให้ข้อคิดน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของความโลภ ความโลภมากนั้นทำให้ตัวเองตายได้เลยนะครับ น้องๆควรมีชีวิตอยู่ด้วยความพอเพียง พอใจในสิ่งที่มี เราจะได้ไม่เบียดเบียนคนอื่น เช่น เรามีดินสอใช้อยู่แล้ว แต่เห็นเพื่อนซื้อมาหลายแท่ง สีสวยดี เลยคิดขโมยเพื่อเอามาเป็นของเรา เป็นสิ่งไม่ดีเลยนะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วนะครับ เราไปร่วมสนุกกันได้เลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกคำตอบต่อไปนี้ให้ถูกต้อง มหาวานิชชาดกในอดีตพระพุทธเจ้าเกิดเป็นอะไร หัวหน้าพ่อค้า มหาวณิชชาดกให้ข้อคิดในเรื่องใด โลภมากจนตัวตาย ใครในข้อนี้มีความโลภ เต้ยกลัวกินข้าวไม่อิ่มจึงไปเอากล่องข้าวเพลินมากิน ถ้าเราไม่โลภจะเป็นอย่างไร มีความพอเพียงและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข น้องๆครับได้เวลาของเฉลยแล้วนะครับดูสิครับว่าน้องๆคนเก่งทำถูกกันกี่ข้อเอ่ย มหาวณิชชาดกในอดีตพระพุทธเจ้าเกิดเป็นอะไรหัวหน้าพ่อค้า มหาวณิชชาดกให้ข้อคิดในเรื่องใดโลภมากจนตัวตาย ใครในข้อนี้มีความโลภเต้ยกลัวกินข้าวไม่อิ่มจึงไปเอากล่องข้าวเพลินไปกิน ถ้าเราไม่โลภจะเป็นอย่างไรมีความพอเพียงและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข น้องๆครับได้รู้จักกับเรื่องมหาวานิชชาดกที่สอนเกี่ยวกับความโลภมากที่ทำให้ตัวตายไปแล้ว เห็นโทษแบบนี้แล้วน้องๆต้องรู้จักนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับคือไม่โลภมากและพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ